ไม่รู้จริงก็ไม่ควรกล่าวอ้างองค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ หรือพระไตรปิฎกนะคะ เพราะการกล่าวอ้างย่อมทำให้คนเข้าใจผิด เออ คุณคิดเห็นอย่างไรกับคอมเมนต์ประมาณนี้คะ ซึ่งมันมีอีกหลายคอมเมนต์ที่เม้นต์แบบนี้นะ คุณเห็นแวบๆไม่ทันแคปนะคะ แล้วทันแคปของคนคนนี้ ก็ขออนุญาตหยิบยกมาอย่างนี้ คำว่ากล่าวอ้างหมายความว่าอะไรคะ หมายความว่าเราจะเอาให้มันตรงกับหนังสือเป๊ะๆใช่ไหม เหมือนสังคมไทยวันก่อนเนี่ยครูไปเห็นคนถามอาจารย์เบียร์เหมือนกันว่า คิดเห็นอย่างไรกับระบอบการสอน การเรียนรู้ ของประเทศเรา ระบบการเรียนของประเทศเรา ซึ่งอาจารย์เบียร์ตอบไปดีมากนะคะ ว่าระบบการสอนของประเทศเราเนี่ยไม่ได้สอนเพื่อไปสร้างอาชีพ แต่สอนไว้กดกันเหยียดกัน แค่เพียงอะไรรู้ป่ะ ใครจำแม่นกว่ากัน สอนระบบไทยเนี่ยสอนเพื่ออะไร เพื่อเอามาแข่งขันกัน สอนเพื่อเอาไปสอบแค่นั้นเอง สอบเพื่อแข่งขัน พอคนที่เก่งจำแม่นมีโอกาส ก็เหยียดคนที่ไม่เก่ง ไม่มีโอกาส ไม่ได้ชอบด้านนั้น นี่คือสังคมความรู้ของประเทศเรา เหมือนสิ่งที่เรากำลังโต้กันในสังคมนี้นะคะว่า มึงสอนผิด มึงไม่สอนไม่ถูก มึงพูดไม่ตรงกับไปเบดูพูดนู่นนี่นั่น มึงสอนผิด มึงพูดไม่ตรงในพระไตรปิฎก มึงอย่างนั้นไม่ถูก มึงเพราะมึงไม่ได้เรียนอันนี้มา มึงไม่มีสิทธิ์อย่างนั้น มึงสอนผิดอย่างนี้ นี่คือ สังคมไทย ไม่ได้มองแก่นสาร มองสาระที่จะแก้ปัญหาของตัวเอง ไม่ได้ฟังเขาในทัศนคติที่นำไปใช้ มันเหมือนกันค่ะ มีไลฟ์โค้ช มีครู มีคนสำเร็จอีกมากมาย เปิดช่องมา สอนให้เราเป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างไรให้หมดหนี้ เป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างไรให้มีคุณภาพ เป็นคนที่มีชีวิต สมบูรณ์แบบ เคยฟังไหมคะ ไม่หรอก ไม่สนุก น่าเบื่อ หรือมีใครสักคนหยิบหนังสือมายื่นให้อ่าน อ่านแล้วคุณจะมีชีวิตที่เป็นอิสระนะ อ่านแล้วจะเกษียณได้นะ อ่านแล้วจะหมดหนี้นะ อ่านแล้วสุขภาพจะดีนะ ทำไหมคะ ไม่ทำ เหมือนกัน กินอะกิน กิน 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 แล้วก็บ่นอยากผอม แล้วพอเขาบอกว่าอยากผอมไปออกกำลังกายสิ เปลี่ยนวิธีการกินสิ นอนให้พอสิ ทำไหมคะ ไม่ทำ เราเป็นคนที่มีนิสัยอันเป็นสันดานแบบนี้ แล้วพอใครทำอะไรไม่ถูกจริตตัวเอง หรือจำมา มึงผิด มึงผิด แต่ทั้งๆที่ตัวเราไม่พอกิน ไม่เป็นประโยชน์ และไม่มีความสุขซะด้วยซ้ำ นี่คือสาระสำคัญในช่องของครู ครูพร้อมตอบทุกคำถามในมุมมองของคนคนหนึ่งที่จะตอบว่าสุดท้ายของสุดท้ายไม่ว่าใครจะถอนสอนถูกสอนผิดอ้างอะไรก็ตาม คำถามคือคุณเอามาทำให้ชีวิตคุณดีหรือยัง คนที่คุณบอกว่าเขาสอนถูก คุณเอามาใช้ให้ชีวิตคุณดีขึ้นหรือยังอะ คนคนที่คุณบอกว่าเนี่ยถูกเนี่ยดีเนี่ยใช่แล้วคุณเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์หรือยัง ถ้าเกิดมันมีคนคนนั้น และทำไมวันนี้คุณถึงเป็นเท่านี้ถ้ามันมีคนที่คุณบอกว่าเนี่ยคนนี้สอนถูกอาจารย์เบียร์สอนผิด คำถามคือแล้วทำไมคุณตามคนสอนถูกชีวิตคุณมีเท่านี้ล่ะ ถ้าคุณบอกว่าคนนี้สอนถูกคุณได้อะไรจากเขาและเอามาใช้ในชีวิตดีอย่างไรทำไมไม่ตั้งกล้องทำคลิปขึ้นไลฟ์แชร์ประสบการณ์นั้นแหละว่าฉันไปฟังคนคนนี้ที่สอนถูกแบบนี้และฉันเอามาเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างนี้ ทำไมคุณไม่ทำอะคะเพราะตัวคุณ ต่อให้ฟังใครอีกล้านคนและถ้าตัวคุณยังเน่าอยู่ มันไม่มีคำว่าถูกหรือผิดไม่มีคำว่าแอบอ้างหรือไม่เพราะคุณแค่ตัดสินคนจากสังคมที่คุณเป็น จุดยืนที่คุณเป็นความรู้ที่คุณมีโรคแคบๆของคุณเท่านั้นเอง วันนี้จะไม่บอกว่าใครกล่าวอ้างใครสอนผิดใครสอนถูกใครออกสื่อใครอะไรก็ช่างมันคือคน เห็นแก่ตัวที่ปัด การไม่เปลี่ยนสันดานตัวเองให้กับสังคม สันดานตัวเองต้องเปลี่ยนที่ตัวเราเองไม่ใช่ให้สังคมมาเปลี่ยนเรา เราไม่ชอบเรามองว่าเขา สอนผิดเขาแอบอ้างมันเป็นเรื่องของเขา คำถามกลับมาอีกคนที่คุณบอกว่าสอนถูก และอาจารย์เบียร์สอนผิดและอีกคนที่สอนถูกนั่นนะวันนี้คุณได้อะไรจากเขามาเปลี่ยนให้ครัวคุณหมดหนี้เกษียณเป็นประโยชน์พัฒนาโลก แล้วหรือยัง ถ้ายังเก็บปากหุบปากเอาสติปัญญาไปพัฒนาไปอ่านหนังสือไปฟังคนสำเร็จดีกว่ามานั่งจับผิดว่าใครสอนผิดใครสอนถูกเพราะหลายๆคนที่เม้นอะไรแบบนี้ส่วนมากอายุเนี่ยใกล้เข้าโลงแล้วนะคะ อายุใกล้เข้าโลงกันหมดแล้ว จริงๆรุ่นพ่อแม่ดิฉันแล้วแต่คิดได้แค่นี้ทั้งๆที่เกิดมาตั้งนาน แปลกนะคะทำไมบางคนเกิดมาตั้งนานถึงได้แค่นี้เพราะเอาแต่โทษว่าไม่มีโอกาสไม่มีวาสนาทั้งๆที่โอกาสวาสนามันเกิดจากการที่คุณใฝ่รู้เท่านั้นเอง มีสมาร์ทโฟนแต่ใช้สมาร์ทโฟนไปกับความรู้ไหมล่ะก็ no แต่ใช้สมาร์ทโฟนไปกับอะไรจับผิด บูลลี่คนดูถูกคน พยายามให้คนอื่นมาคิดเหมือนฉันใช่ไหม แล้วก็บอกว่าฉันไม่มีโอกาสวาสนาฉันเลยแก่ดักดานมาถึงวันนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่มีใครทำให้เราแย่ได้นอกจากตัวเราเองสันดานเราต้องเปลี่ยนด้วยตัวเราเอง วันนี้กลับมาพินิจพิจารณาตัวเองก่อนพินิจพิจารณาผู้อื่นแล้วตื่นรู้ตื่นธรรมจากหลักความคิดทัศนคติ ที่เปลี่ยนใหม่จากมุมมองใหม่ อย่าเป็นคนที่มีความรู้เท่าหางอึ่งและไปตัดสินคนที่เขาอ่านหนังสือฟังคนสำเร็จฟังสัมภาษณ์เปิดหูเปิดตากว้างเลยค่ะอย่างคุณน่ะเที่ยวอยู่ในแค่ประเทศไทยอย่างเงี้ยแล้วไปว่าคนที่เที่ยวมารอบโลกว่ามึงอ่ะไม่รู้จักไอ้นี่เลย แต่มึงอ่ะไม่รู้จักอีกล้านล้านอย่างเลยนะ แบบนี้น่ะคุณเข้าใจความหมายเนาะครูก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนและถ้าคุณชอบเนื้อหาสาระแบบนี้นะคะก็ฝากทุกคนสนับสนุนช่องครูด้วยการกดหัวใจคอมเมนต์กดบันทึกนะคะหรือว่ากดแชร์และฝากติดตามในทุกๆสื่อของครูด้วยนะคะแล้วเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะอย่าเอาธรรมะมาหาแดกก็พอมึงจะทำอะไรก็เรื่องของมึงหมายถึงอาจารย์เบียร์หมายถึงฉันหมายถึงใครคะหมายถึงตัวคุณก่อนก่อนอื่นเสือกอะไรด้วยล่ะคะธรรมะไม่ได้เป็นหนักอยู่บนหัวบิดามารดาใครนะคะธรรมะเป็นสิ่งที่คนมีปัญญาเปรียบเป็นบัวสามเหล่าใครมีปัญญาฟังในเหล่าไหนก็อยู่ในเหล่านั้นไปไม่เห็นจำเป็นต้องไปตัดสินเหล่าอื่นให้คิดต่ำตมเหมือนเราเลยคุณมีปัญญาฟังแค่ไหนคุณก็เอาไปใช้แค่นั้นสิ คุณจะไปนั่งตัดสินคนอื่นเอาธรรมะมาหาแดกหรือไม่ทำไมล่ะถ้าคุณเจริญแล้วแต่คุณไม่มีธรรมะหรือเปล่าคุณเลยไม่มีปัญญาเอาหูของคุณไปฟังธรรมะจากคนอื่นและมองว่าคนอื่นเอาธรรมะไปหาแดกอ่ะหนังสือพระพุทธวจนะเล่มนี้ มีคนอ่านเป็นร้อยมีคนอ่านเป็นพันแต่มีคนเอาไปใช้จริงได้กี่คนคะ ก็คนที่คิดว่าตัวเองรู้อ่ะแต่ไม่พอกินอ่ะอ่านไปเถอะอ่านจบไปเถอะใช้ไม่เป็นแต่คนที่อ่านออกเขาจะอ่านแค่ท่อนเดียวนะตีความหมายง่ายๆนะคะ เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย ประโยคสั้นๆแต่ละคนคิดไม่เหมือนกันตีความหมายไม่เหมือนกันนำเสนอไม่เหมือนกันแชร์ไม่เหมือนกันเรียกว่าจริตการสอนของแต่ละคนฉันอ่านฉันได้อะไรฉันก็จะแชร์ในแนวของฉันคนที่ฟังฉันเข้าใจจริตเดียวกันศีลเสมอกันชอบฟัง คนที่โง่ดักดานคือคนกลุ่มไหนรู้ไหมฟังไม่เข้าใจไม่ใช่จริตตัวเองไม่ชอบบุคลิกเขาไม่ชอบกิริยาเขาไปบอกมึงสอนผิดมึงอธิบายผิดไม่ถูกที่กูอ่านมาถูกแต่ทั้งๆที่มันเป็นประโยคเดียวกันแค่ตีความหมายไม่เหมือนกันแค่เอาไปใช้ไม่เหมือนกันก็เที่ยวไปตัดสินกันเองว่าของกูดีของมึงไม่ดีนี่เรียกว่าคนโง่ค่ะ คนฉลาดจะไม่สนใจว่ามึงตีความหมายประโยคนั้นอย่างไรแต่เขาจะสนใจแค่ว่าเมื่อมึงตีความหมายแล้วมึงเอาไปใช้ได้หรือเปล่า การจะเอาธรรมะมาหาแดกหรือไม่มันไม่ได้อยู่ที่ บุคคลนั้นๆแต่มันอยู่ที่ปัญญาคนฟังมึงมีปัญญาฟังหรือเปล่าล่ะถ้ามึงมีปัญญาฟังแสดงว่า ชีวิตมึงต้องเจริญรุ่งเรืองเป็นประโยชน์ มีปัญญาที่จะสอนคนอื่นแต่ถ้าวันนี้ชีวิตมึงอะดักดานจะเข้าโรงอยู่แล้ว กินก็ยังไม่พอพ่อแม่ก็เลี้ยงไม่ได้ทำงานงกงกไม่รู้จะหยุดทำงานได้เมื่อไหร่แสดงว่ามึงไม่มีปัญญาฟังเขามึงไม่มีปัญญาใช้ธรรมะมึงไม่มีปัญญาเอาไปทำมาหากินได้เพราะธรรมะสามารถเอามาสร้างปัญญาให้มีอาชีพให้ใช้หล่อเลี้ยงชีวิตได้ให้รู้จักทุกข์ให้รู้จักชีวิตให้รู้จักว่าอะไรควรยึดอะไรควรวางอะไรควรใช้สังขารหรืออวิชชาคืออะไรธรรมะสอนไว้และอีกคนที่บอกว่าอย่าเอาธรรมะไปหาแดกอย่างมึง เป็นใครอะคะมีกินหรือยังคะพอกินหรือยังคะมีประโยชน์หรือเปล่าคะและไอ้คนที่บอกว่าไม่ได้เอาธรรมะไปหาแดกก่อนที่จะไปหาแดกเอาไปใช้เป็นหรือยังก่อนตั้งคำถามกลับไปอย่างนี้สำหรับใครอีกหลายคนเลยนะที่มองว่าอาจารย์เบียร์ ที่มองว่าคนที่ออกมาสอนธรรมะตอนนี้เอาธรรมะมาหาแดกเขาอ่านมาหนึ่งบทเขาได้ประสบการณ์อะไรเขาเอามาแชร์ เขาเป็นประโยชน์ค่ะเขาแชร์มุมมองความคิดทัศนคติของเขาคุณไม่มีปัญญาฟังคุณแค่สไลด์ผ่านคุณไม่มีปัญญาฟังคุณแค่บอกช่องเขาและไปใช้ชีวิตอันต่ำตมของในที่ของคุณใน comfort zone ของคุณ ไม่ใช่ คุณไม่มีปัญญาฟังตีความหมายในแบบที่คุณเอาไปใช้จริงไม่ได้และชีวิตก็ไม่เจริญอยู่และไปบอกว่าคนที่เขาเจริญแล้วมึงผิดมึงผิดมึงผิด แบบเนี้ยเป็นขยะต่อสังคมนะคะโดยเฉพาะไอ้คอมเมนต์เนี้ยขยะนะคะคุณน่ะพิจารณาตัวเองดูว่าไอ้ที่ไปกล่าวหาว่าคนอื่นเขาทำมาหาแดกเนี่ยไอ้ธรรมะของคุณน่ะมีปัญญาใช้มันก่อนหรือยัง ฝากไว้ให้คิดคิดเห็นอย่างไรลองคอมเมนต์สำหรับคนที่เม้นต์แบบนี้คิดเห็นอย่างไรกับคนที่อ่านหนังสือจบทั้งเล่มแต่ไม่มีปัญญาใช้มันกับบางคนที่อ่านบางท่อนบางกรนำมาใช้เกิดประโยชน์แบ่งปันผู้อื่นแบบนี้เรียกว่ามีประโยชน์ต่อสังคมหรือไม่พวกคนลองคอมเมนต์นะคะหากใครชอบเนื้อหานี้และอยากสนับสนุนให้ครูขึ้นไลฟ์ให้ครูทำคลิปออกมาและ รู้สึกว่าเนื้อหานี้มันดีต่อสังคมก็ฝากทุกคนกดหัวใจนะคะกดไลค์กดแชร์กด save กดคอมเมนต์และ เขาเรียกว่าอะไรร่วมสนับสนุนช่องนะคะในส่วนของตัวเพจก็สามารถกดโปรแกรมสมาชิกนะคะใน story ได้นะคะกดให้ของขวัญได้นะคะใน YouTube ก็สามารถให้